How many times have you looked me in the eye and truly seen what was there?
คือสื่อเยอะ จังเลยอ่ะ สื่อเยอะมากอ่ะ
Not who you are, but who am I? How many times have you judged me in your mind, called me names, clipped my wings so I wouldn't fly? People are just people, we are yearning to.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆติดขนตาพาเที่ยว อี พี นี้นะคะเราพาทุกคนมาแคมปิ้งค่ะ ซึ่งเรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเต็นท์ของเรานั้น อยู่ด้านหลังนี้จ้า แต่เต็นท์ของคนอื่นนั้น ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ ต้องให้นะจ๊ะ ดูจ้า นี่ค่ะ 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 ของเรานั้นนะจ๊ะ หลังนี้ค่ะ มีพัดลมมาด้วยค่ะ เพราะดูจากเอ่อสภาพอากาศแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะใกล้น้ำนะคะ ตอนนี้เหงื่อเหงื่อออกจากกระแลแล้วจ้ะ เปียกมาก ไปดูกันนะคะว่าเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าเต็นท์นี้คือสองวิเสร็จ ใช่ <laughs> คือสื่อเยอะจังเลยอ่ะ สื่อเยอะมากอ่ะ คือใหญ่มากอ่ะเต็นท์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนบังให้ เดี๋ยวกูยืนบังให้
เฮ้ยทำไมทุกคนแบบลุมอ่ะ
For you to see that there's room for both of us. It's not just you or me. People are just people, we are trying to be free, and all the broken-hearted heroes are going down in history. We won't stop fighting, fighting for what's right. We are wider than the ocean, bolder than the light.
ยังไงคะเนี่ย เอาเหรอ ว่าเดี๋ยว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 อ้าว ยังไงคะ เนี่ยค่ะ แต่ละคนก็จะมาเล่นน้ำแบบนี้ค่ะ ดีค่ะ อากาศดี ดีจริงๆ
ชื่อเล่นดิ
ชื่อเล่นอะไรนะครับ แอนดี้
เสียงดังๆเลยเสียงดัง
แอนดี้ เออ ครับ อันนี้คือเปลี่ยน เปลี่ยน เป็นอีกคนนึงแล้ว อันนี้ก็สบายมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะคนเนี้ย
ที่เลย
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ที่เลย
โอ้ย
ที่เลย ตื่นมึงตื่นโอ้ไม่เอาไม่เอาเพิ่งตื่น
มันลื่น มันลื่น
เนี่ยค่ะข้าวผัดแหนมนะคะส้มตำ
นี่เราสั่งข้าวมาแล้วนะคะ เราเหลือหมูกระทะจ้า อาดาลินเต้นหน่อยสิ เออ
เดี๋ยวเราเป็นมือผักให้
มามา
เส้นเลยปะ
พัดลมอัด ไม่ต้องมานั่งพัด
เพื่อความรวดเร็ว
อืม
นี่รอกินหมูกระทะจ้า
Thank you โอ้โห ไม่ต้องบอกว่า
ได้ยังคะ
ไม่ร้อง
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหไฟลุกลุกฉ่าเลย
อืม
เออเขียวเลย
ต้องอาตาลิ
อยากกินแล้วอ่ะ
อาตาลิต้องอัดอัดแรงอะไร
พอแล้วพอแล้วแอนนี่เต้นดีกว่า
ไป ไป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 
อืม
ใส่เอวนี้แอนนี่ใส่เอวนี้ ยืนก่อนยืน มีเต้นเต้นด้วยกันจะลืมตัวเลยเนี่ย
เอาลืมไปแล้วเหรอว่ากลัว <laughs> เออ เออเอาโห ลูกสาว <laughs>
เอามาดูท่าลูกหน่อยแล้ว
อาจจะมอง Morning ค่ะเดี๋ยวจะ
ขออนุญาตนะครับผม
กลับแล้วต้องรีบไปทำงานต่อนะคะ ก็ก้าวมาพักที่ Be Happy นะคะ ที่สระบุรี search map มาได้เลย หรือว่าเข้าไปดูในเพจเขาได้นะคะ สำหรับค่ากางเต็นท์ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อคืน แล้วก็มีค่าไฟ ค่าไฟก็ตกที่เต็นท์ละ ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อคืน ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีเต็นท์มาก็ สามารถมาเช่าได้เมื่อคืนถามให้แล้วนะคะ พี่เจ้าของคืนละ สองร้อยห้าสิบ บาท เต็นท์หนึ่ง เต็นท์หนึ่งก็นอนได้สองคน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ใส่ contact ไว้ที่ด้านล่างเผื่อว่าใครสนใจอยากจะมาแคมปิ้งนะคะ บรรยากาศก็โอเคเลยติดน้ำ ไปแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วง่วงนอนมาก ไปทำงานต่อ บ๊ายบายค่ะ